สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ เจ็ด กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องบอกว่าจะมีมองได้ดีมองได้เด็ดมองได้เด่นมองได้ดังนะครับดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับมักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปคันผู้ใดยังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับฝากไว้อีกจากหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับผมช่องดอลล่า ชาแนลนะครับคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับผมสายด่วนโพนพิสัยพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาคู่เดียวชุดเดียวเท่านั้นแล้วก็เน้นล่างให้พร้อมนะครับผมทางช่องไม่เกียรติเพิ่นใดกรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับบ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของสายด่วนโพนพิสัยเลยเป็นตัวใดนะครับสิขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเลยนะครับอ่าขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับอันนี้เป็นแชทที่ทางช่องไม่เกียรติพระโชคได้ส่งมาให้กับดอลลาร์ชาแนลพี่น้องนะครับเพราะว่าไม่เกียรติเพิ่นบ่ได้นำเสนอนะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายเลยให้ดอลลาร์ชาแนลนี่นำเสนอไปก่อนนะครับผมรอเพิ่นหายดีจักน้อยนึงนะครับเพิ่นก็สิมานำเสนอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งไปนำกันได้พี่น้องคู่เดียวชุดเดียวนะครับเน้นล่างพร้อมนะครับสายด่วนโพนพิสัยงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับผม เพิ่นให้มา สายด่วน โพนพิสัย โพนพิสัยนี่น่าจะ หนองคายนะพี่น้องเนาะ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับผม งวดวันที่สิบหก กย หกเจ็ดนะครับ ถ่ายทำช่วงแรงๆยุ่งกระไรเนี่ยพี่น้องนะครับ เพิ่นให้ ชุดเดียว ชุดเดียวเลยพี่น้อง แล้วก็เน้นให้พร้อมล่าง ท่านผู้ใดอยาก เอาไปพิจารณาบทก็ได้พี่น้องนะครับผม เขียนให้เบิ่งเลย เจ็ดเก้า นะครับ เพิ่นว่าตรงตรงพร้อมนะครับผม แต่ท่านผู้ใดอยากกลับก็แล้วแต่มักแต่ชอบนะพี่น้องเนาะ นะครับ ในแชทที่แม่เกียรติส่งมานะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเพิ่นให้เก้าสี่ตรงๆเลย นะครับผมงวดนี้เพิ่นให้เจ็ดเก้าเม็ดเดียว นะครับตามที่แม่เกียรติบอกให้ฟังเนาะพี่น้องดอลลาร์ก็เพิ่งจะตามเพิ่นงวดนี้เป็นงวดแรกเท่านั้นนะครับเข้ามาตามกันเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับขันบ่มักบ่ชอบเข้ากับดูไว้ไม่เสียหายนะครับผม เจ็ดเก้าเม็ดเดียวล่างนะครับสายด่วนโพนพิสัย แคปหน้าจอเลยพี่น้องบ่ต้องเสียเวลากันโดนเนาะพี่น้องเนาะนะครับพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกัน ขอบพระคุณทางช่องไม่เกียรติพาโชคนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทางสายด่วนโพนพิสัยนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ฝูสุขคนนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับฝากไปนำกันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอสั้นช็อตนะครับคันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขแบบเร็วๆไวๆบ่มีรายละเอียดพี่น้องคุยกันบ่เกินหนึ่งนาทีเห็นตัวเลขกันเลยนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางคลิปวิดีโอสั้นช็อตอีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับหลังจากที่ดอลลาร์ถ่ายทำคลิปวิดีโอยาวเสร็จนะครับดอลลาร์ก็จะถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นลงอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะบ่มีเวลาว่างหลายปานใดพี่น้องเนาะกับเบิ่งในคลิปวิดีโอสั้นกันได้นะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผมคลิปนี้เป็นของสายด่วนโพนพิสัยงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชุดเดียวล่าง เจ็ดเก้า แคปหน้าจอเลยพี่น้องแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ